รักปะป๊านี่นะ นี่ ปะป๊าทำอะไรอยู่นะปะป๊านอนนะคะ ปะป๊านอนอยู่นะ ไม่กวนปะป๊านะ ไม่กวนปะป๊านะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวปะป๊าตื่นแล้วค่อยเล่นกันนะคะ น้องอย่ากวนปะป๊านะคะ เร็วเร็วเร็วน้องจีไม่กวนปะป๊านะ คนเก่งเนาะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายปะป๊าก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายปะป๊ายัง บ๊ายบาย <laughs> จ้ะปะป๊า